สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับผม โอ้เจ้านี้มาหากินไกลครับวันนี้ โหมาถึงบ้านเพชรตำบลห้วยราชาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เลย โอ้ข้ามถิ่นเด้นี่ แถบนี้มันเป็นของถิ่นของเซิ้งอีสานเด้นี่ มาทักทายกับเจ้าของ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผม
โอ้มาหากินไกลเลยอาจารย์
มาตามเขาโยนเข้ามาครับ
อาจารย์นุก โยนงานให้
นกซาวโยนงานให้ครับ
อ๋อก็เลยมาแทนอาจารย์นุก
ก็มาในนามนกซาวครับผม
อาจารย์นุกซาลมาด
ครับครับ
อาจารย์นุกแกจะไปไหน
ว่าจะไปนอกเดือนหน้าหรือเปล่า
ไปเป็นมือมิกอยู่เมืองนอกแล้ว
ไม่รู้ไปยังไงเห็นว่ามาอย่างนั้นนะครับผม
โอ้ แล้วมาแถบบุรีรัมย์นี่กี่วันแล้วอาจารย์กี่งานแล้ว
สองงานแล้วครับผม
2 งาน ก่อนที่มาที่นี่อยู่ที่ไหนเล่นที่ไหน
เป็นที่กระสังครับสองชั้น
บ้านสองชั้น
ใช่เขตกระสังไหมครับ
บ้านสองชั้นเขตอำเภอกระสังอยู่
บ้านสองชั้น ครับบ้านตะแบงกับบ้านตะแบงครับบ้านตะแบงตำบลสองชั้น
อ๋อ
เขตกัน
เขตของอำเภอกระสังอยู่อาจารย์
ใหญ่จมูกทุกงานเลยครับมาโซนเนี่ย
<laughs> มาแย่จมูก
โอ้มาตรการดีจริงครับผม
อันนี้ก็ถิ่นของเซิ้งอีสานเลยนะนี่บ้านนี้เนี่ย
ครับ อันนี้ก็เอานักดนตรีแถวนี้เล่นบ้านนี้เล่น
แต่เรามาเวทีเครื่องเสียง
มาเฉพาะเวทีเครื่องเสียง
เวทีเครื่องเสียงเนาะอาจารย์นักดนตรีก็แถวบ้านแถวนี้เนาะ
เราแวกแค่นี้แหละจะภาพหาอารมณ์กันไม่รู้จะเป็นยังไง
อ๋อ เป็นงานขึ้นบ้านใหม่นี่หลังนี่เนาะสวยงามขึ้น
เห็นว่าวันนี้มี3 วงเลย
เอ้ามี3 วงบ่
3 วง
มีวงอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยเห็นแต่ภาพบอกว่ามี3 วงน่าจะโฟกซอง1 วงดนตรีสด2 วงมาเนี่ย
โอ้แสดงว่าเจ้าภาพเขาใจถึงเนี่ยนี่
ครับ ก็มีแต่คนมาช่วยกันครับพี่น้อง
อ๋อ
ในเจ้าภาพ
โอ้เจ๋วเลยครับ
งานจ่าเยอะครับ
บ้านตำรวจป่ะ
เป็นเพื่อนจ่าเยอะครับจ่าเยอะประสานงานมา
อ๋อ
เมื่อวานจะให้ไปนอนอยู่โรงพัก
<laughs> ไปอาจารย์ไปดูดิ
ครับผมเชิญเลยครับ
วันนี้ ชุดไหนนี่
นี่น่าจะ ชุด เล็กครับผมแต่มีชุดเล็กจะเบียดข้างละ4แต่ว่าจะนุขอเบียดข้างละ6
อ๋ออาจารย์นุขอเบียดข้างละ6
ครับเพราะว่า
แต่จริงๆถ้าชุดเล็กก็คือค่าเบียดข้างละ4
ครับข้างละ4
เบียดเป็น TTE
ครับทีนี้เหมือนเดิมครับผม ดอกทาราเหมือนเดิมครับ
ดอกทาดา
ครับ
18 นิ้วข้างละ6 ใบ แจ๋วเลยฝั่งโน้นเสียงกลางอาจารย์
เสียงกลางเหมือนเดิมครับผม
เหมือนเดิม ฮอนโหลดด้วย
ฮอนโหลด ครับอันนี้ทำไม่ทันครับ
ตะแกรงนะ
ครับแต่แกทำไม่ทัน
อ๋อ
ทำแล้วเอาขึ้นรถมาเลย
ดอก เสียงกลางอะไรนะ
เมเจอร์ครับผม
อเมเจอร์
ครับ
เน็ตเวิร์กอเมเจอร์
นี่อยู่เมเจอร์ครับแต่แรมนี่เป็นคอม50
แหลมอะ คอม50
ครับ
โอ้ เรารู้จักกันดีนะครับนามนี่ตุ๊บตับนะครับอาจารย์ตุ๊บตับเนี่ยลูกอีสาน วันนี้มาหากินไกลอยู่ที่อำเภอห้วยราชนะครับ มาก็ดีเนาะอาจารย์ได้งานต่อเนื่อง
ครับครับได้
2 งานเลยแล้วเสร็จจากนี้จะไปไหนต่อ
เสร็จจากนี่พัก2 วันครับนักดนตรีซ้อมที่บ้าน
พัก2 วันแล้วลงที่ไหน อ๋อ
แล้วก็ไปวันที่17อยู่เขตหนองจิกพิมาย
อ๋อ
อันนั้นลง12เบส12ไปกลาง
อ๋อบิดค่าละ12เลย
8นะครับเป็นลงเครื่องไฟครับผม
อ๋อลงเครื่องไฟ
วงกับมโหรีที่เขาพี่เคยไปถ่ายนะครับ
อ๋อ
แล้วก็วันที่19ไปพุทธไธสงครับ
โอ้เดินสายแทบไม่ได้หยุดเลยแสดงว่าบ้านเจ้าของนี่ไม่ได้ลงแน่นอนมาลงเขตบุรีรัมย์หมด
ใช่ครับมาเขตบุรีรัมย์หมดเลยเกือบหมดแล้วครับผม
เขตบุรีรัมย์มันจัดงานได้
ครับตั้งแต่ปีใหม่มาเขตบุรีรัมย์หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นสตึกแคนดง แล้วก็เขตนาโพครับ
โอ้ แจ๋วเลยอาจารย์
ครับ
ไปขึ้นข้างบนดูสิขุมพลัง
โอ้บันไดทางนี้
อ๋อทางไหนอ่ะ
เอาบันไดมาอันเดียว รีบ
เดี๋ยววันนี้เราจะได้
ตู้ที่ว่าทำยังไม่เสร็จวันนั้นนะครับ
ฟังอาจารย์ตุ๊บตับทำซาวอีกอะไรนะ
ตู้ที่ว่าทำวันนั้นยังไม่เสร็จ
อ๋อนี่นะ โอ้เอา เล่นกี่ทางวันนี้3หรือ2
สองครับผม
2ว้า ไฟบีม2ตัวเนาะ
เปลี่ยนระบบนิดหน่อยครับ มือกลองก็เพิ่งซื้อมาใหม่ <laughs> ดูดิครับผมซื้อ
เอากลองใหม่บอก อ๋อที่อาจารย์เห็นอาจารย์ลงตอนนั้นนะ
ครับครับผม
ซื้อมาเท่าไหร่ครับอาจารย์
ตัวนี้ผมซื้อมือสองครับ16,000
มือสอง 16,000
ครับลูวี่ครับ
ไปได้มาจากไหนอาจารย์
หนองบัวลำพูครับผม
โอ้ น้องบัวเลยนะ
ครับ
แจ๋วครับโอ้โห เสียงดีไหมตัวนี้
ก็เสียงดีครับชอบ
แต่ snare ต่างหากใช่ไหม
เสน่ห์นี่ของมือกลองเอามาเองครับ
อ๋อ snare เป็นของมือกลองเอามาเอง
อันนี้มันจะมีแปลกนิดหนึ่งของงานพี่ชุม
ทำไมอ่ะ แตกเหรอ
คือที่บ้านจะมีชุดหนึ่งเป็นของ CMC ครับผม ก็ดีอยากได้ชุดหนึ่งเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งทีนี้มันไม่มีทอมแปดมาด้วย
อ๋อ
เป็นคนชอบทอมแปดครับก็เลยเอามาด้วย
โอเคเลยไม่กลองเป็นของอะไรครับ
ซุปเปอร์ลักครับผม
ซุปเปอร์ลักนะ
ครับซุปเปอร์ลัก
กี่ใบอาจารย์ กี่ตัว
1 2 3 4ตัวครับผม
4 ตัว
ห้ากับคาเบล
5ตัว
ครับ นี่ก็ไม่ก็เดี๋ยวเป็นของบาลิงเจอร์ครับ
โอ้ นี่ตัวนี้ครับ ของอะไรนะ
บาลิงเจอร์ครับผม
เบริงเจอร์นะเสียงดีไหมตัวนี้
ครับ มันกระชับดีครับเสียงชอบครับผม
กระชับดีเนาะ
ไม่เสียงดีครับแต่มือซาว <laughs> ทำไม่เป็นเอง
<laughs> มันอย่าเพิ่งทอมต้นอย่าเพิ่งทอมต้นมันต้องมีระยะการวางไหมอาจารย์ตัวนี้
ไม่รู้นะผมเห็นเขาวางตรงนี้ก็วางเลยผม <laughs> ไม่ค่อยรู้หลักการเท่าไหร่ครับผม
อ๋อ อ๋อแต่ไม่บางคนเขาจะมีหลักการของเขาอยู่เนาะ
ใช่ใช่ครับบางคนก็จ่อตรงเนี้ย
อ่ะ
ครับผม
มาระบบ
ก็มีอัปเกรดนิดหน่อยครับเปลี่ยน mix ใหม่ครับช่วงปีใหม่
มีปีใหม่ mix ใหม่
ครับปีใหม่ mix ใหม่ครับผม
เป็น X32
32เลยครับ
มือสอง มือหนึ่ง
มือ หนึ่งครับมือหนึ่ง
โอ้ โห ส่วนน้อยนะอาจารย์ที่อาจารย์จะเห็นอาจารย์ใช้มือหนึ่ง
<laughs>
นี่ตัวนี้อะไรนี่ตัวนี้
อันนี้เป็นไมค์มันก็เปลี่ยนไมค์เหมือนกันครับไมค์เป็นทีอะคูติกครับผม
อ๋อ เป็น TA อะคูติกแล้ว
ครับผม
เสียงดีไหมจานตัวนี้
ก็โอเคดี
โอเคอยู่เนาะ
พุ่งดี
อ่ะ เอาแสดงว่า DBX ไม่ได้ใช้บ่
ใช่เหมือนเดิมครับผม
ใช้อยู่เนาะ
อ๋อเสียง
อ๋อจอเสียเหมือนเดิมครับผม
ผมจะไปจัดมาแล้วนี่อยู่ครับ
อ๋อจะเปลี่ยนค่ายเป็นมานี่
นี่ไม่ได้เปลี่ยนเอามาเพิ่มครับ
เอามาเพิ่มใช่ไหม
ครับผม
อ๋อนี่ต่อสาย ground ไว้หมดแล้วอ่ะตัวนี้ขับอะไรจาน
นี่ขับเบส
ขับเบียด
ข้างละสาม
ข้างละ3ดอกก็คือข้างละ3ดอกเนาะ มา
นี่เป็นมอนิเตอร์ครับ4 aux
4 aux monitor ครับผม
ตามจริงใช้5 aux ครับเพราะว่ามี ear ให้กลอง
อ๋อ มี ear ให้กลอง
ก็ทีนี้ก็ขับเสียงกลางครับผม
ขับเสียงกลาง
ข้างละ4ใบ
ข้างละ4ใบ
ก็ขับเบสข้างละ3
ครับเบสข้างละ3อ๋อ โอ้ i 6000หมดเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็ MT 4004แท่นหนึ่งครับผมมอนิเตอร์กี่ใบวันนี้
มอนิเตอร์ เอามา
7ใบเหรอ1 2 3 4
5 6 7ครับ นี่เป็นมอนิเตอร์นักร้องครับ
อ๋อ
ฝั่งนั้นมันจะหนักหน่อยก็เป็นเบสกับกีตาร์ครับ
อ๋อเบสกีตาร์เนาะตัวนี้
ก็ใช้หนัก คีย์บอร์ดซอพวกคีย์บอร์ดมาเลย
อ๋อ โอ้เจ๋วเลย อันนี้ ของใครนี่ค่ายไหน
ทำเองครับ
ทำเองเหรอ ดอกอะไรจาน
NPE ครับผม8 นิ้ว
ดอก8 นิ้ว
ครับ NPE 2 ดอกแล้วก็แหลม
กี่ดอก
เป็นตัวแหลมน้อยเนาะเหมือนรถของรถแห่ชอช้างนะครับผม
อ๋อ
ตัวทีดี
แสดงว่าดอก8 นิ้ว2ดอกแล้วก็แหลม
ครับแล้วก็แหลมเลเวอร์1ตัวดิกแบบบีเจอร์เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่เจออีกครับ
ครับผม network ก็ Armature อีก โอ้โหเจ้านี้นิยม Armature มาก
แต่ตอนนี้เป็นเรื่องแบบของ ปามี่ซาวครับ
อ๋อของ PMS บ่
PMS ครับ ตู้เครื่องเกี้ยงใส่นี่คือ ปามี่ซาวดอก 200S
อ๋อ อันนี้ดอก 200S เนาะ
ครับผมแหลม WR ครับผม
แหลม WR
ครับ ที่นี่ผสมเยอะครับที่นี่ครับ
เจ๋ว เลือกใช้เอาถ้าอาจารย์เข้าใจเนาะ
ครับผม
แจ๋วเลย ในมือกลองให้มือกลอง test sound ได้ไหม
ต้อง
เอิ้นมือกลองมา
หาแล้ว
ซาวกลองหน่อยสิ
เช็คมาเอียด
เดี๋ยวฟังอาจารย์เช็คระบบเสียงนะครับว่าระบบเสียงของตุ๊บตับ นะครับลูกอีสาน
สายมั่วครับ
สายมั่ววะ
มั่วเอาครับ
<laughs> เอ๊ะคลิปที่แล้วเขาชื่นชมจัง ทำ sound ดีเสียงดี จะ
เช็คเช็คทดสอบ
XA ได้แล้วอาจารย์ XA ได้แล้วเอ้ย iPad ได้แล้ว
ตอนเล่นตอนใช้ XA ก็อยากได้คอมไม่ถนัด iPad พอตอนเปลี่ยน S32 อยากได้ iPad ตอนนี้ iPad ติด iCloud อยู่ครับ
เออ iPad เลย
เช็คเช็คทดสอบ เช็คเช็คทดสอบ
ว้าเสียงหวานเนี่ย
อนุญาต อาจารย์มือกลองครับเช็ค sound ให้หน่อยครับผม วันนี้ยินดีต้อนรับช่องบองดำ อินดี้ครับผม <laughs> เจอกันด้วยความบังเอิญครับ เช็คเช็คเช็คเฮ้
โอ้
เช็คเช็ค
ทำบาปอาจารย์มือกลองอะวิ่งมาอุตลุดเลยนะ
ให้
อาจารย์ลองซาวกลองให้หน่อยเดี๋ยวผมไปถ่าย ข้างล่างครับ
ใช้โน้ตบุ๊ก
เอาจวดจาดไปอาจารย์ ฟังเสียงซาวกลองนะ ของทีมงานตุ๊บตั๊บลูกอีสานนะครับจากอำเภอชุมพวงครับผม โอ้ต้องเดินระวังนิดหนึ่งครับรถน้ำเมื่อกี้เอง <laughs> ยกโน้ตบุ๊กมาแบบนั้นเลยเหรอ โอ้โห <laughs> คักพูด <laughs> เอามาฟังระบบเสียงของอาจารย์เขาครับ การทำซาว
เล็กๆอาจจะไม่ดังเท่าไหร่
เอาจวดไป
เช็คทดสอบ อาจารย์ขอกระเดื่องหน่อย 1 2 3 4 ครับผม
ทำซาวด์กลองนี่ค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ แจ๋ว
ได้ครับ
สุดยอด เรียบร้อยแล้วเนาะซาวกลอง
ครับเรียบร้อยแล้วครับผม
รอแต่อาจารย์นักดนตรีมา
ครับรอ
ครบทีม
ตีครับผม
เอาสุดยอดมากเลยครับโอ้โหมือสาวมือสาว อาจารย์ตุ๊บตับนะครับจากอำเภอชุมพวงครับตุ๊บตับลูกอีสานนะครับ แจ๋วเลย ระบบเสียงสุดยอดครับ ไม่ธรรมดานะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านเพชรนะครับเล่นอยู่ที่บ้านเพชร
มอบให้อสมทุกคนนะฮะ จะไม่วันเพ็ญไม่รับกัดนี่มันจำไม่จังลูดตูขยำนะไว้ซอกไว้เก่ง จะไม่วันเพ็ญไม่รับกัดนี่มันจำลูดตูขยำนะไว้ซอกไว้เก่งจะกี่มันโนเวกเลือบโนปฏิเองปฏิเรื่องสแมงห้ามันคือเอ่ยสดเจอ บัดใดปรับโอ้ยละมันเคยตามอันยตูอีไลเวปราตูอีเกิด บัดใดปรับโอ้ยละมันเคยตามอันยตูอีไลเวปราตูอีเกิดอันใหญ่ตัวเฮ้ยเวลงจดแต่กะเกิดปัดจึงห้องเองจะนุกกันอารงงอาย เธอเจาะบอระเดระเดลยัวจึงเธอสลาเตอังกาย ชาชา ที่เธอเจาะนะบอระเดระเดลยัวจึงเธอสลาเตอังกายเธอซีมินสนามเนรเคยจะไงแต่อ้อยอันยำในจึงตัวอ้อยจะเก ของคำผู้ใดจอจานจอชนะละสักกระโจกโยงยังละจีปูจีเม ใช่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของคำผู้ใดจอจานจอชนะสักกระโจกโยงยังละจีปูจีเมไปคเนียน้องอัญชลีพวงสุดตื่นเบงตอนนาห้องไงยับหอมสลา ของผู้ใดจอจานจอชนะไทยกันจรงยงยังละจีปูจีเม อากุณรางวัลนำใจนะบัดเนาะ เฮ้ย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 แช่แช่ ไอ้ยา บอกเกิดภูมิมันมาวงเวียนจะ
อย่า ไปทำกลองเขาแตกอ่ะ
មួយคุยยำเพอจำจะลำปรุยจะเมียนแก้มวยเพิ่มมาเอมาผูกเกลโน เตียงโนกระเพาะสราซอหมดเงมาผูก ตอนใดอามุยอะไรแต่คุยหรือตันโลก ตอนใดอามุยอะไรแต่คุยหรือตันโลกอันนี้จำเพอจำแล้วเขียนขนองจีบางเอ้ยบางขมาจับเอ้ยเกลเกลโน บางนอเพอตัวโนเจเกลเพอพอ อามุยใหญ่หรือกระบอยกันแก้วละคอยมันลือจะหน้ามานอง มุยใหญ่หรือกระบอยกันแก้วละคอยมันลือหน้ามานองอันนี้จำเพอจับแล้วเขียนขนองจีบางเอ้ยบางขมาจับเอ้ยเกลเกลโน เตียงนองเพอตัวโนเจเกลเพอพอ ช้าช้า อึบอึบอึบ ใครรำมาด้วยก่อน
เดี๋ยวเอาออกอยู่ครับผม
แจ๋วเลยอาจารย์สุดยอด
ครับมีงานคืออยู่บ้านสองชั้น
โอ้โห <laughs> เดี๋ยวให้อาจารย์เก็บอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง โอ้
ไล่ที่แล้วครับ
เขาไล่แล้วเนาะ <laughs> เป็นโต๊ะจีนโต๊ะจีนนะครับเย็นนี้ งานขึ้นบ้านใหม่นะครับที่บ้านเพชร ตำบลห้วยราชาอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ได้ข่าวว่าวันนี้ดนตรีมา1วง2วง3วง ก็ถือว่ามาเยอะพอสมควรนะครับ ฝากไปด้วยแล้วกันครับกับทีมงาน อาจารย์ตุ๊บตั๊บลูกอีสานนะครับจากอำเภอชุมพวงครับผม เจ้าดีเจ้าดีเจ้าดังเจ้าเด่นนะครับของอำเภอชุมพวงเลยเจ้านี้ระบบเสียงคุณภาพมากเอาอาจารย์
ครับผม
ติดต่ออาจารย์ได้ทางไหนบ้าง
ต่อที่เพจ Facebook ตุ๊บตั๊บลูกอีสานมิวสิกแล้วก็ติดต่อที่เพจโทร
ครับผม
098 927 3440 ครับหรือว่าติดต่อผ่านพี่นกซาวก็ได้ครับผม
ครับผม พี่นุกก็ได้เนาะ
วันนี้
เพราะวันนี้เรามาในนามของนุกซาวไอไลท์เนาะ
มาแทน ครับ
อำเภอ
แต่เราไม่มากครับ
อำเภอ ลำปลายมาศนะครับ
ในชุด นี้ครับผม
ไม่นี่ก็จริงๆมันต้องลง
ค่าละ8ครับ
ข้างละ4ใบตู้เบสใช่ไหม
อ๋อมันคือมินิใช่ไหมครับ
ที่เนี่ย
ตามจริงจะลงค่าละ4ครับปีนี้
แต่ว่า
สนุกขอ
อาจารย์นุกขอเนาะก็เลยเป็นข้างละ6
ค่าละ
แจ๋วเลย
ครับ
เอาลาแล้วครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผมโอ้สุดยอดมากครับ
ครับ
อาจารย์นักดนตรีมาแล้วครับผม